นักบุญอันตนนะครับท่านก็จริงๆแล้วไม่ได้ เกิดที่ปาดัวนะถึงแม้ชื่อว่านักบุญอันตนแห่งปาดัวท่านเกิดที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสในปี 1195 นะครับ ก็ให้ท่านได้รับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นนักเทศน์ในการช่วยให้เพื่อนพี่น้องที่ในสมัยนั้นนะครับก็อยู่ในยุคที่มีทั้งความเชื่อผิดหลงหรือว่าความเชื่อที่ แปลกๆหรือกระทั่งบางท่านก็อาจจะเฉื่อยชาท่านก็มาช่วยในการ แสดงความรักต่อพระเจ้านะครับในการเทศสอนในการช่วยให้เพื่อนพี่น้องได้กลับใจ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา พี่น้องครับทั้งที่พระเจ้าทรงบอกโยบในบทอ่านที่1วันนี้นะว่าพระองค์คือผู้ให้กำเนิดทะเล แล้วก็บอกกับทะเลว่าเจ้ามาได้ไกลแค่นี้อย่าเลยไปอีก คลื่นคะนองของเจ้าจะหยุดเพียงแค่นี้ พูดง่ายๆก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นทั้งผู้สร้างและเป็นผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือท้องทะเลนะครับ แต่พี่น้องสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมในพระวรสารวันนี้ เมื่อบรรดาศิษย์ปลุกพระเยซูเจ้าให้ลุกขึ้นมาเพื่อช่วยพวกเขาเพราะเรือที่พวกเขานั่งมากำลังจะจมลงก้นทะเลเนี่ย แล้วทำไมพระองค์จึงตำหนิพวกเขาว่า ตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม ท่านยังไม่มีความเชื่ออีกหรือ ทำไมต้องตำหนิพวกเขาด้วย พี่น้องลองคิดดูสิครับก็พวกเขาน่าจะต้องวิ่งเข้าหาพระองค์ผู้มีฤทธิ์อำนาจเหนือท้องทะเลในยามที่กำลังเดือดร้อนอย่างนี้ไม่ใช่หรือ แล้วนี้ก็แสดงว่าพวกเขาเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ไม่ใช่หรือ อีกทั้งพระเยซูเจ้าเองพระองค์ก็ตรัสไว้นี่นะว่าท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาพบเราเถิดเราจะให้ท่านได้พักผ่อน แล้วทำไมพระเยซูเจ้าจึงตำหนิบรรดาศิษย์ที่กำลังตกใจกลัวแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วยล่ะ พี่น้องครับเพื่อจะเข้าใจว่าทำไมพระองค์จึงทรงตำหนิบรรดาศิษย์เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของคริสตชนในยุคเริ่มแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักบุญมาระโกเขียนพระวรสารฉบับนี้ครับ พี่น้องคงทราบแล้วนะครับว่า ขณะนั้นน่ะคริสตชนกำลังถูกเบียดเบียนหนักมาก ทุกคนต่างตกใจกลัวพระศาสนาจักรเป็นเสมือนเรือที่กำลังเผชิญกับพายุแรงกล้าจวนจะจมเพราะคลื่นที่ซัดถาโถมเข้ามา แม้พระเยซูเจ้าทรงสัญญาว่าจะอยู่กับพระศาสนาจักรตลอดไปตราบจนสิ้นพิภพ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ยื่นพระหัตถ์เข้ามาช่วยเพื่อทำให้วิกฤตการณ์หรือการเบียดเบียนจบสิ้นลงเลย และแม้พระองค์ทรงสัญญาว่าประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักร แต่พวกเขาก็ถูกฆ่าตายแทบจะ1 ใน 10 รายเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับเมื่อสถานการณ์มันเลวร้ายแบบนี้ บรรดาคริสตชนยุคเริ่มแรกพวกเขาร่วมใจกันสวดภาวนาก็จริง แต่พวกเขาสวดภาวนาไม่ใช่เพราะเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้านะ แต่สวดแบบน้อยใจ น้อยใจที่พระองค์ทอดพระเนตรลงมาแล้วไม่ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือพวกเขาที่กำลังจะตายเลย ดูเหมือนพระองค์จะมัวแต่นอนหลับอยู่ในนาวาของเปโตร พวกเขาจึงสวดภาวนาเพื่อจะปลุกพระองค์ให้ตื่นขึ้นมา ด้วยเหตุนี้แหละครับพี่น้อง นักบุญมาระโกจึงเขียนพระวรสารเพื่อจะสอนบรรดาคริสตชนว่าการที่พระเยซูเจ้าทรงลุกขึ้น บังคับลมให้สงบแล้วก็ทำให้ทะเลราบเรียบอย่างยิ่งนั้นเนี่ย แสดงว่าคำภาวนาของพวกเขาไม่สูญเปล่า พวกเขาจำเป็นต้องสวดภาวนาอยู่เสมอ วิกฤตยิ่งมากเท่าใด ความเชื่อของพวกเขาก็ยิ่งต้องมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะในยามที่ชีวิตของพวกเขาต้องตกอยู่ในอันตรายแบบนี้ พี่น้องครับสำหรับพระเยซูเจ้า ผู้ที่มีความเชื่อขั้นสุดยอด ก็คือบรรดาศิษย์ที่ปล่อยให้พระองค์บรรทมหลับท่ามกลางพายุแรงกล้า แม้ว่าพวกเขาจะต้องจมลงก้นทะเลพร้อมกับพระองค์ก็ตาม นี่เป็นความเชื่อขั้นสุดยอดเลยนะครับ เช่นเดียวกับบรรดามรณสักขี ซึ่งแม้จะต้องการให้พระองค์ช่วย แต่ก็พร้อมจะตายพร้อมกับพระองค์หากเป็นพระประสงค์ของพระองค์ เหมือนกับตัวอย่างของชัดรัก เมชาก แล้วก็อาเบดเนโก ที่กราบทูลกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่า ข้าแต่พระราชา ขอทรงทราบเถิดว่า พระเจ้าที่ข้าพเจ้าทั้งหลายรับใช้ จะทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นจากเตาที่มีไฟลุกโพลง และให้พ้นพระอานุภาพของพระองค์ได้ แม้พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ทรงช่วย ข้าแต่พระราชา ขอพระองค์ทรงทราบเถิดว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะไม่ยอมรับใช้เทพเจ้าของพระองค์ และจะไม่ยอมนมัสการรูปปั้นทองคำที่พระองค์ทรงตั้งขึ้น นี่มาจากหนังสือประกาศกดาเนียลบทที่ 3 ข้อ 17 กับ 18 นะครับ พี่น้องฟังทั้ง3คนพูดแล้วเนี่ย อึ้งเลยใช่ไหมครับ แต่ที่น่าอึ้งมากกว่านั้นอีกก็คือว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงพร้อมเสมอนะครับ ที่จะลุกขึ้นและก็ช่วยเหลือเรา เพียงแต่พี่น้องลองถามตัวเองก่อนนะครับว่า พี่น้องพร้อมที่จะเชื่อว่ายังมีดวงอาทิตย์อยู่อีกไหม ทั้งที่ในเวลากลางคืนเนี่ยมันไม่ได้ส่องแสงให้เราเห็น เรายังคิดว่ามันมีอยู่ไหม นั่นก็คือพี่น้องต้องเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้านะครับ แล้วก็ปล่อยให้พระองค์บรรทมหลับในเรือ แล้วเราก็ทำตัวเป็นหมอนให้พระองค์หนุนนอนที่ท้ายเรือ สุดท้ายครับพี่น้อง สาเหตุที่เราต้องสวดภาวนาด้วยความเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าเนี่ย ก็เป็นไปดังที่นักบุญเปาโลบอกเราในบทอ่านที่2วันนี้ นั่นคือความรักของพระเยซูเจ้าผลักดันเรา พระองค์สิ้นพระชนแทนเราทุกคน เพื่อเราจะได้ไม่มีชีวิตเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่มีชีวิตเพื่อพระเยซูเจ้าผู้ได้สิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนมาชีพเพื่อเรา พระองค์ทรงทำให้เราเป็นสิ่งสร้างใหม่ สภาพเก่าของเราผ่านพ้นไปแล้ว และที่สำคัญพี่น้องต้องไม่ลืมนะครับว่าสภาพใหม่ในตัวพี่น้องได้บังเกิดขึ้นแล้ว และขอให้พี่น้องจงรักษาสภาพใหม่นี้ไว้ให้ดีตลอดไปด้วยเถิด
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้เสด็จถึงสถานที่จัดประชุมสุดยอด G7 ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอิตาลีด้วยเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเสด็จถึงแคว้นปูกริอา จอร์เจียเมโรนี นายกรัฐมนตรีประเทศอิตาลีได้กล่าวทักทายพระองค์ ทั้งสองนั่งรถกอล์ฟร่วมกันไปยังรีสอร์ทซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมระดับนานาชาติในครั้งนี้ โดยการประชุมนี้มีสมาชิกเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ซึ่งประเทศอิตาลีดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มในปัจจุบัน ดังนั้นการประชุมทวิภาคีนี้นับเป็นการประชุมครั้งแรกของกลุ่ม G7 ทั้งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและเมโรนี ทั้งนี้เมโรนีได้บรรยายถึงพื้นที่จัดงานทั้งหมดและมอบของขวัญอันสุดพิเศษแด่สมเด็จพระสันตะปาปา สายประคำทั้งหมดนี้คือสายประคำที่ผลิตโดยสตรีในพื้นที่ทำจากเมล็ดเชอรี่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหมด บุคคลสำคัญของโลกเช่น กรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงพบปะกับประธานาธิบดีเซเลนสกีของยูเครน ทั้งนี้เขาได้ขอบพระทัยสมเด็จพระสันตะปาปาสำหรับการพบกันอีกครั้ง รวมถึงขอคำภาวนาเพื่อสันติภาพในยูเครน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงตอบรับการขอบคุณ การไปเยือนเป็นพิเศษเมื่อเดือนธันวาคมในปี 2023 ก่อนอื่นพ่ออยากขอบคุณสำหรับการเดินทางมายังบ้านเกิดของพ่อ นอกจากนี้พระองค์ยังมีกำหนดการประชุมร่วมกับผู้นำคนอื่นๆ ซึ่งรวมถึงเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และนายกรัฐมนตรีแคนาดาอีกด้วย แต่นี่เป็นเพียงการประชุมแค่ช่วงเช้าเท่านั้น หลังจากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ตรัสสุนทรพจน์ในการประชุมสุดยอดผู้นำ รวมถึงยังคงทักทายกับบรรดานักการเมืองในกลุ่มประเทศ G7 เช่น โจไบเดน ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ฮาเวียร์ มิเล ประธานาธิบดีอาร์เจนตินา และประธานาธิบดีตุรกี ในโอกาสนี้พระองค์ได้จัดประชุมส่วนตัวร่วมกับพวกเขา ในช่วงท้ายของการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตำหนิการสร้างบรรยากาศความรุนแรงที่เป็นดั่งเชื้อร้ายให้กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก พระองค์ทรงเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศช่วยการรักษาเสถียรภาพในพื้นที่และร่วมตำหนิการข่มเหงคริสตชน ในบรรดาผู้ได้รับผลกระทบ
Molti sono cristiani
หลายคนเป็นคริสตชนที่ถูกฆ่า
uccisi
ชีวิต
in odium fidei.
เพราะความเกลียดชังในศรัทธา
Sono martiri.
พวกเขาคือผู้พลีชีพ การเสียสละของพวกเขาคือเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตและเกิดผล
Il loro sacrificio è un seme che germoglia e porta frutto e ci insegna
และยัง เป็นการสอนให้เรา เป็นพยานถึงการประกาศข่าวดี
testimoniare il Vangelo
ด้วยความกล้าหาญและความสม่ำเสมอ
con coraggio e coerenza.
ซึ่งไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงไตร่ตรองถึงบทอ่านในแต่ละวัน รวมทั้งยังตรัสว่าคริสตชนต้องค้นพบคุณค่าของการรอคอย และจงเรียนแบบพระเจ้าผู้ทรงอดทน เรารู้จักอดทนรอ
Sono paziente nell'aspettare
หรือท้อ เพราะไม่เห็นผล
oppure mi scoraggio
และเรา
Perché non vedo subito i risultati
รู้วิธีที่จะมอบทุกสิ่งอย่างสงบ แด่พระเจ้า
e so affidare tutto serenamente al Signore,
และมีความพยายามอย่างเต็มที่
pur facendo del mio meglio per annunciare il Vangelo?
ในขณะที่ ประกาศข่าวดีหรือไม่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงระลึกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในประเทศโปแลนด์ มรณสักขีผู้หนึ่งที่ถูกฆ่าชีวิตในระหว่างการยึดครองของสหภาพโซเวียตได้รับการประกาศเป็นบุญญราศี พระองค์ขอให้ผู้ชุมนุมร่วมปรบมือให้แก่บุญญราศีคนใหม่นี้
นักบุญอันตน ครับท่านก็จริงๆแล้วไม่ได้ เกิดที่ปาดัวนะถึงแม้ชื่อว่านักบุญอันตนแห่งปาดัวท่านเกิดที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสในปี 1195 นะครับ แล้วก็เมื่ออายุ 15 ปีท่านก็ได้สมัครเข้าเป็นนักบวชออกัสติเนียนครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้พบกับนักบวชฟรังซิสกันที่กำลังจะเดินทางไปเป็นมิชชันนารีที่แอฟริกา ท่านก็รู้สึกว่ามีความร้อนรนอยากไปเป็นมิชชันนารีบ้างจึงขอสมัครเข้าคณะฟรังซิสกันครับแต่ว่าท่านเองก็ ไม่ได้สามารถทำตามจุดประสงค์ของท่านได้สำเร็จเพราะพระเจ้ามีแผนการอื่นให้ท่านระหว่างเดินทางไปท่านก็มีอุปสรรคนะครับแล้วก็ป่วยแล้วก็เลยจำเป็นต้องเดินทางกลับแต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปที่โปรตุเกสประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของท่านแต่ท่านเดินทางไปที่อิตาลีแล้วก็ไปที่อัสซีซีและที่นั่นเองท่านก็ได้พบกับนักบุญฟรังซิสผู้ก่อตั้งคณะฟรังซิสกัน แล้วก็หลังจากนั้นเองท่านก็ได้ เริ่มนะครับในการที่จะใช้ชีวิตในการเทศสอนต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายท่านเองก็ไปที่เมืองปาดัวแล้วก็เป็นที่สุดท้ายที่ท่านได้อยู่แล้วก็เสียชีวิตนะครับในปี 1231 ด้วยอายุ 36 ปีนะครับ ท่านเป็นนักบุญแห่งการอัศจรรย์เพราะว่าถ้าเราดูประวัติชีวิตของท่านในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นหลายๆอย่างนะครับและรวมถึงเมื่อท่านได้สิ้นชีวิตไปแล้วก็มีอัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นผ่านทางการวอนขอของท่านนะครับสำหรับบรรดาผู้ที่มาวิงวอนขอความช่วยเหลือต่างๆของท่านนะครับแล้วก็สำหรับวัดนักบุญอันตนแห่งนี้นะครับก็อาจจะมีสโลแกนที่พูดว่ามหานักบุญอันตนจะไม่จนกลับไปนะครับซึ่งพ่อขออธิบายว่าคำว่าจนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของพระพรของพระที่ใครก็ตามที่มา วอนขอพระพรของพระเจ้าผ่านทางนักบุญอันตนเนี่ยก็มักก็ได้รับพระพรจากพระกลับไปแทบทุกคนนะครับดังนั้นก็จึงทำให้ท่านเองก็เลยได้รับฉายาว่านักบุญแห่งการอัศจรรย์แต่อย่างไรก็ตามพ่อก็มองว่าจริงๆแล้วการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็มีเหตุผลด้วยกัน3ประการคือ1ตัวผู้วอนขอต้องมีความศรัทธาอันแรงกล้าอันที่2คือ บรรดานักบุญอันตนที่ท่านเป็นผู้วอนขอนะครับเป็นสื่อกลางแทนเรากับสุดท้ายคือพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ประทานพรดังนั้นจริงๆแล้วนักบุญหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านก็เป็นผู้ที่สามารถทำอัศจรรย์ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะ ก็ถ้าพูดถึง คุณธรรมนะครับที่โดดเด่นของท่านเนี่ยนะครับพ่อก็ขอสรุปเป็น2ประการหรือ2ข้อนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือคำสอนที่พระเยซูเจ้าได้บอกให้เราคริสตชนทำนั่นก็คือความรัก ต่อพระเจ้านะครับซึ่งเป็นข้อแรกท่านเป็นผู้ที่รักพระเจ้ามากนะครับก็จากประวัติของท่านเนี่ยท่านเกิดในครอบครัวที่เป็นผู้มีความสุขสบายนะในครอบครัวผู้ว่าราชการซึ่งชีวิตสบายอยู่แล้วแต่ท่านก็รักพระเจ้ายอมสละชีวิตนะครับทางโลกมาดำเนินชีวิต ในการติดตามรับใช้พระเจ้าเป็นนักบวชออกัสติเนียนหลังจากนั้นเมื่อเห็นถึงชีวิตมิชชันนารีท่านอยากไปแพร่ธรรมรักพระเจ้ามากขึ้นอยากไปประกาศ ข่าวดีแก่บรรดาเพื่อนพี่น้องก็สมัครไปเป็นมิชชันนารีแต่ก็อย่างที่บอกว่าพระเจ้าก็มีแผนการอื่นสำหรับท่านนะครับก็ให้ท่านได้รับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นนักเทศน์ในการช่วยให้เพื่อนพี่น้องที่ ในสมัยนั้นนะครับก็อยู่ในยุคที่มีทั้งความเชื่อผิดหลงหรือว่าความเชื่อที่ แปลกๆหรือกระทั่งบางท่านก็อาจจะเฉื่อยชาท่านก็มาช่วยในการ แสดงความรักต่อพระเจ้านะครับในการเทศสอนในการช่วยให้เพื่อนพี่น้องได้กลับใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าท่านนั้นก็มีความรักต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ข้อที่2ก็คือท่านก็มีความรักต่อเพื่อนพี่น้องนะครับด้วยการที่เราก็เห็นว่าการอัศจรรย์ต่างๆของท่านนั้นหลายๆอย่างก็เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คนนะครับไม่ว่าจะเป็นอัศจรรย์ที่ท่านนักบุญได้ ช่วยให้เด็กที่จมน้ำนะครับได้กลับมีชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องของขนมปังนักบุญอันตนนะครับที่เราจะเห็นในวัดแห่งนี้จะมีกระจกสีทั้งหมด6บานนะครับซึ่งเป็นอัศจรรย์ของท่านนะครับซึ่งอัศจรรย์บางเรื่องก็เป็นอัศจรรย์ที่ท่านแสดงความรักต่อพระเจ้าและในอัศจรรย์บางเรื่องก็เป็นการแสดงความรักต่อเพื่อนพี่น้องของท่านนะครับ สำหรับชุมชนแห่งนี้นะครับก็ต้องย้อนไปเมื่อ130 ปีที่แล้วนะครับในปี 1894 นะครับคุณพ่อเปาโลซันมอนหรือว่าคุณพ่อเป่าที่เป็นเจ้าวัดบางนกแขวกเนี่ยได้บันทึกว่าได้ก่อตั้งชุมชนโคกมดตะนอยหรือชุมชนแห่งนี้นะครับแต่ว่าในปี 1897 นะครับก็ได้ส่งคุณพ่อเบเนดิกโตจีหรือเรียกว่าพ่อปู่มาอยู่ประจำนะครับซึ่งที่นี้นะครับเป็นที่ที่ชาวลาวได้อพยพมานะครับแล้วก็มาอยู่นะครับซึ่งที่เนี่ยเมื่อก่อนเรียกว่าโคกมดตะนอยบ้างหรือดอนมดตะนอยบ้างเพราะว่า เป็นที่สูงนะครับเรียกว่าดอนหรือโคกแล้วก็มีมดตะนอยชุกชุมแล้วก็มีหัวหน้าชุมชนนะครับชาวลาวเนี่ยชื่อนายขอดและเราเรียกว่านายกองขอดนะครับก็ได้ไปหาคุณพ่อเป่าเพื่ออยากจะรับความเชื่อคาทอลิกครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้มาตั้งชุมชนนะครับแล้วก็เมื่อคุณพ่อเบเนดิกโตจีมาอยู่เนี่ยท่านก็ได้สร้างวัดแล้วก็ถวายวัดนี้ไว้ในความอุปถัมภ์ของนักบุญอันตนแห่งปาดัวนะครับแล้วก็วัดแห่งนี้ก็ชุมชนแห่งนี้จึงมีนักบุญอันตนแห่งปาดัวเป็นผู้อุปถัมภ์แต่ว่าพูดถึงความศรัทธาต่อนักบุญอันตนแห่งปาดัวที่มีการแพร่ขยายออกไปเนี่ยก็ในสมัยของคุณพ่อประเสริฐนพคุณนะครับท่านก็เป็นเจ้าวัดและท่านก็มีกุศโลบายว่าใครก็ตามที่มาขอพรนักบุญอันตนนะครับได้ก็อยากให้จุดประทัดนะครับเพื่อเป็นการประกาศถึงพระพรที่ได้รับก็เลยทำให้ มีความโด่งดังนะครับในเรื่องของ พระพรที่ได้รับผ่านทางนักบุญอันตนนะครับก็ด้วยเสียงประทัดที่มันดังอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็หลายๆท่านก็รู้สึกว่า มาพึ่งพาท่านนะเราฝากชีวิตไว้กับท่านอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่พ่อก็เจอ เป็นประโยคขำๆในภาษาอังกฤษมาอันหนึ่งนะครับก็คือมีคนไปวอนขอท่านแล้วก็บอกว่าขอให้ฉันช่วยสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับอันนั้นหายอันนี้หายท่านก็อุทานกับตนเองว่าจริงเหรอหายอีกแล้วเหรอนะครับซึ่งก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบางเรื่องนะครับเราเองเราก็เป็นส่วนของเราด้วยนะที่เราจะต้องพยายามออกแรงของเราเองนะครับอย่างที่บอกว่า ด้วยความศรัทธาของเรานะครับท่านก็จะช่วยนะครับอย่างเต็มที่ส่วนของท่านส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราเองก็ต้องพยายามที่จะมีความศรัทธานะครับอย่างแรงกล้าต่อพระเจ้านะครับและแน่นอนเมื่อเราศรัทธานะครับเราก็จะสามารถเข้าถึงพระพรของพระเจ้าโดยอาศัยท่านเป็นสื่อกลางได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่เราเองก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็จะมาถึงให้ท่านช่วยแบบนั้นอย่างนี้ซึ่งแน่นอนบางคนอาจจะไม่เกิดอัศจรรย์แล้วก็มาโทษท่านอีกว่าทำไมอัศจรรย์ไม่เกิดนะครับอัศจรรย์ไม่ได้เกิด เพียงเพราะท่านอย่างเดียวแต่ว่าต้องอาศัยการออกแรงและความร่วมมือความศรัทธาของเราด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ